สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่าน เจาะลึกมวยดังวันนี้ เราจะพาแฟนมวยย้อนไปถึงผลงานในอดีต เวทีมาตรฐานในประเทศไทยของซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารี ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ หรือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินในปัจจุบัน ซึ่งในอดีตเขาเคยครองแชมป์ประเทศไทยรุ่น 135 ปอนด์และป้องกันแชมป์ได้ถึงหลายครั้ง หนึ่งในนั้นคือชัยชนะเหนือสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า ยอดมวยประจำปี 2549 นอกจากนี้เขายังเคยเป็นรองแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่ 22 และเป็นรองแชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนอีกด้วย และยังเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นอิฟมาถึง 3 ปีซ้อน ปัจจุบันเขาครองแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่น 70.3 กิโลกรัม แถมยังจบการศึกษาระดับปริญญาตรี เข้ารับราชการทหารเป็นสิบโท สังกัดสรรพาวุธ กรมทหารราบที่ 5 มีอาชีพรองรับที่มั่นคง หลังจากเขาเกษียณมวยไทยไปแล้ว